แทนแทนสวัสดีครับ วันนี้นะครับเรามารีวิวจักรยานใหม่แทนแทนนี่จักรยานนะครับมาดูดีกว่าครับเป็นยังไง กล่องก็เป็นอย่างนี้ นี่คือรอบๆ แกะมาเลยนะครับว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงเห็นไหมมีสองแบบผู้ชายกับผู้หญิง โอ้เป็นผู้ชายนะครับ มา ใส่ประกอบเลยดีกว่า พร้อมปั่นพร้อมลุย ปึ๊บ ปึ๊บ จับแฮนด์ไว้ดีๆ โอเคใส่ถ่าน3ก้อนนะครับตรงนี้นะ ไปโอ้โห ทำเป็นที่ ช้างน้อยวิ่งเป็นเพื่อนด้วย เดี๋ยวช้างน้อยไล่ตามเลย แน่ทำเป็นเท่มองกล้องด้วย นี่ขี่แบบปล่อยมือได้ด้วยนะดู แน่ แน่ปล่อยมือด้วยทำเป็นเท่ยังไงล่ะ มาดูช้างหน่อยช้างซุกซน โอเคไปแล้วนะครับบ๊ายบาย